ค่าไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองนะคะ เพราะว่ามีการเคาะค่า FT เพิ่มสูงขึ้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในรายละเอียดเรื่องนี้ในวันนี้ค่ะว่าเอ๊ะค่า FT ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยนะคะ จากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน จากฝั่งของผู้บริโภคขณะเดียวกันก็มีเงื่อนไขของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่บอกว่าไม่สามารถที่จะรับต้นทุนได้อีกต่อไปแล้วนะคะ และที่ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาเพียงบางส่วนไม่ได้ขึ้นมาอย่างเต็มที่มีภาระบางส่วนที่ยังต้องแบกรับไว้อยู่ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องการถกเถียงเรื่องนี้ในวันนี้นะคะ โดยแขกรับเชิญ2ท่านที่จะมาคุยกับเราในวันนี้ก็คือคุณวรภพวิริยะโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ แล้วก็คุณอิทธบูลอันสาวงศ์นะคะ รองเลขาธิการองค์กรของผู้บริโภคค่ะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาแน่นอนค่ะ อัปเดตข่าวฮอตประจำสัปดาห์ที่เรื่อยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ 2 สัปดาห์ที่แล้วเลยด้วยซ้ำนะคะ ในกรณีของ10ตำรวจโทหญิงเข้าเป็นตำรวจวันนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยในกลไกรัฐสภามีการร้องขอให้ตรวจสอบสมาชิกวุฒิสภานะคะ คุณธานีและอีกท่านหนึ่งเป็นน้องของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยขออนุญาตไปที่เรื่องค่าไฟก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะสิ้นเดือนอย่างนี้ที่ได้รับบิลค่าไฟมานะคะ แล้วก็ต้องจ่ายมาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่าไฟ ทำไมค่าไฟไทยถึงพุ่งไม่หยุดค่ะ ค่าไฟเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกำลังจะถึงฤกษ์ยามที่จะมีการเปลี่ยนอัตราใหม่ที่สูงขึ้น หลังจากที่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ บอร์ดคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือชื่อย่อเนี่ยคือกกพ.มีมติเห็นชอบขึ้นค่า FT ของงวด กันยายนถึงธันวาคมหรือว่าช่วงท้ายของปีแล้วนะคะ ค่า FT เป็นค่าที่ถ้าคลี่บิลค่าไฟมาก็จะเห็นนะคะว่าค่า FT ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนกับเป็นตัวที่บวกเพิ่มไปนะคะ ค่า FT จะปรับเพิ่มขึ้น 68.66 สตางค์ต่อหน่วยค่ะทำให้เมื่อรวมกับค่า FT ปัจจุบันที่มีอยู่แล้ว ก็จะกลายเป็นว่าค่า FT ขยับขึ้นอยู่ที่ 93.43 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยโดยรวมที่ประชาชนต้องจ่ายจริง อยู่ที่ 4.72 บาทต่อหน่วย สูงขึ้นจากเดิมที่จ่ายต่อหน่วยอยู่ประมาณ 4 บาทค่ะ และถือเป็นค่าอัตราไฟฟ้าที่ทุบสถิติสูงสุดเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันเพิ่มมารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ถึงบาทก็จริง แต่พอคูณเข้าไปก็จะเรียกได้ว่าทวีคูณนะคะ หลายคนก็อาจจะรู้สึกหนักใจกับเรื่องนี้ค่ะ มาดูเรื่องนี้ว่าความคิดเห็นนี้ได้รับการอนุมัติจากใครบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามาจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ก็เห็นด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีกฟผ.ก็บอกว่าจริงๆแล้วแม้ค่า FT จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่ากฟผ.จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เพราะว่ากฟผ.เนี่ยบอกว่าจะยังไม่ได้รับการชำระหนี้ที่กฟผ.แบกรับค่าไฟฟ้าแทนประชาชนที่ผ่านมารวมแล้วทั้งหมด 83,010 ล้านบาทค่ะ เพราะว่าต้องการช่วยที่จะแบ่งเบาภาระประชาชนไปก่อน ถ้าจะใช้หนี้ให้หมดภายในงวดดังกล่าวเลย หรือว่าขึ้นค่า FT รอบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นค่าไฟเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ให้หมดเนี่ย กฟผ.บอกว่าถ้าจะขึ้นอย่างนั้นค่า FT ก็อาจจะปรับขึ้นมาถึง 236.97 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ประชาชนต้องจ่ายจริงเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง 6.12 บาทต่อหน่วย เพราะฉะนั้นการขึ้นอันนี้เป็นแค่การบรรเทา ต้นทุนของกฟผ.ค่ะ ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้กฟผ.สบายแต่อย่างใด อันนี้ทางกฟผ.บอกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราอธิบายให้คุณผู้ชมทราบถึงโครงสร้างค่าไฟกันก่อนดีกว่าค่ะ เผื่อหลายคนจะไม่ได้ติดตามในเรื่องนี้นะคะ อธิบายย้ำอีกครั้งอย่างที่ workpoint TODAY เคยบอกมาตลอด ค่า FT ค่ะคุณผู้ชมมันคือค่าไฟผันแปร คือค่าไฟมันแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยมันคือค่าไฟที่ใช้ ค่าไฟดิบนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าใช้เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้อย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือค่าไฟผันแปรค่ะ ซึ่งเป็นค่าไฟที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่เรื่อยๆ ตามการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงและค่าซื้อไฟฟ้า ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า FT ปรับขึ้น ค่าไฟก็จะขยับตามขึ้นไปด้วยค่ะ และถ้าเมื่อไหร่ค่า FT ปรับลง ค่าไฟก็จะขยับลงไปด้วยค่ะ อัตราค่าไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ย ค่า FT คิดมาจากไหน อันนี้เป็นการคิดตามต้นทุนเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นจริงตามสถานการณ์ของโลกค่ะ มีสาเหตุหลักๆมาจากการสัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติเหลวในตลาดจรที่เพิ่มสูงขึ้น เพื่อทดแทนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยและพม่าที่ปริมาณลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็มีคนถามอยู่เรื่อยๆว่าทำไมค่า FT มันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทางกกพ.ก็เคยออกมาชี้แจงสาเหตุที่ต้องขึ้นค่า FT งวดล่าสุดนี้ค่ะ บอกว่าจำเป็นต้องปรับค่า FT เพิ่มขึ้นจริงๆ จากความผันผวนของตลาดโลก ซึ่งตอนนี้นะคะ ยังไม่มีแนวทางการช่วยเหลือประชาชนด้านค่าไฟฟ้าจากภาครัฐบาลออกมาในรอบนี้ เพราะว่าถ้าภาครัฐต้องการจะช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าของประชาชน ก็ต้องเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินเอง เพราะว่าตอนนี้ทางกฟผ.ไม่มีงบประมาณที่จะสามารถช่วยเหลือได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ทางรัฐบาลมีการขยับมีการชงเรื่องเพื่อที่จะเสนอมีเงินเยียวยาให้ประชาชนเรื่องการขึ้นค่าไฟครั้งนี้ไหม ก็มีการเปิดเผยรายงานมาค่ะ จากคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่า หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ มาตรการเรื่องการช่วยเหลือการลดค่าไฟเป็นระยะเวลา 4 เดือนเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของครม.แต่อย่างใด ซึ่งส่วนตัวคุณสุพัฒนพงษ์เองก็มองว่าถ้าขยับไปพิจารณาในเดือนกันยายน ก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้ทันอยู่ค่ะ เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมมาย้อนดูปีนี้นะคะ เราเห็นข่าวค่าไฟมาตลอดเลย มาดูนะคะว่าค่าไฟขึ้นมากี่ครั้งตลอดรอบปี 2565 ค่ะ ตัวเลขเป็นไปในตามตารางนี้นะคะ ปี 2565 ในช่วง 3 เดือนแรก 4 เดือนแรกเนี่ย ก็ยังเห็นว่าค่าไฟหรือว่าค่า FT เนี่ยนะคะ อยู่ที่ 1.39 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ พอมากลางปีค่ะ ก็ขึ้นมาที่ 24.77 สตางค์ต่อหน่วย อันนี้เป็น 3 เดือนที่เราจ่ายกันอยู่นะคะ จนกระทั่งขึ้นอีกรอบหนึ่งที่เคาะไปที่พลอยเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป มันจะกระโดดจาก 1 สตางค์ 24 สตางค์ ไปเป็น 93.43 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ เรียกได้ว่าก็ขึ้นเป็นขั้นบันไดนะคะ แต่ก็เป็นการกระโจนที่ค่อนข้างน่าตกใจค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามาคูณรวมแล้วที่ต้องจ่ายรายเดือนเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาเป็นนัยยะสำคัญเลยนะคะ การที่ค่าไฟจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัยหลักๆค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยก็คือค่าไฟฟ้าฐาน ตรงนี้อาจจะคิดแตกต่างกันแยกตามประเภทนะคะ อย่างเช่นบ้านกิจการขนาดใหญ่ ใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น ส่วนอันที่2ค่ะ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ซึ่ง มันก็คิด 7% มาตลอดนะคะ ตั้งแต่ปี 2540 ก็เลยไม่มีผลต่อค่าไฟขึ้นไม่ขึ้นค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ก็คือเจ้าค่า FT เนี่ยแหละค่ะ คือค่า FT จะปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยอยู่เรื่อยๆ โดยปกติจะมีการพิจารณาปรับทุกๆ 4 เดือนค่ะ ซึ่งอย่างที่เห็นไปนะคะ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ปี 2565 ค่า FT ขึ้นมาแล้ว 3 ครั้งค่ะ อันนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยหลักในการที่ค่าไฟในแต่ละครั้งเนี่ยมันขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ พอสรุปรวมๆตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเลขก็ค่อนข้างกระโดดจนน่าตกใจนะคะ กลับไปต้นปีเนี่ยเรายังจ่ายค่า FT อยู่ที่ 1.39 สตางค์ต่อหน่วย ตอนนี้จ่ายไป 93.43 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้หลายคนเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่าไฟ ล่าสุดวันนี้ค่ะ คนล่าสุดที่พูดเรื่องค่าไฟนะคะ คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ร่วมกับเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศและเครือข่ายภาคประชาชนที่เดือดร้อนจากการขึ้นค่าไฟ เดินทางมายื่นคำฟ้องคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานต่อศาลปกครองค่ะ ขอให้ศาลเพิกถอนการขึ้นค่าไฟฟ้าหรือเจ้าค่า FT นั่นแหละ ในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 65 ครั้งล่าสุด เพราะว่าคุณศรีสุวรรณมองว่าเป็นการผลักภาระให้ประชาชนทุกครัวเรือนทั้งประเทศไทย ให้เขาใช้คำว่าร่วมรับผิดชอบอย่างไม่ละอายทั้งๆที่เป็นความผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาล และยังถือเป็นอัตราค่าไฟฟ้าที่สูงที่สุดตั้งแต่เรียกเก็บมา คุณศรีสุวรรณบอกนะคะว่าการคิดค่า FT หรือค่าไฟฟ้าผันแปรมาจากความผิดพลาดของแผน PDP 2018 ค่ะ ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าแผน PDP เนี่ยนะคะ มันจะมีออกมาเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆ 2015 2018 2022 เป็นแผนในการใช้พลังงานของประเทศไทยค่ะ เป็นแผนที่ถ้าเอามากางดูเนี่ย เขาจะดูว่า เอ๊ะ ตอนนี้คนที่ผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยมีใครบ้าง รายใหญ่มีใครบ้าง รายย่อยมีใครบ้าง และจะเอาใคร จะซื้อไฟจากใคร เพื่อที่จะดูว่าคนไทยเนี่ยจะมีไฟใช้พอหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม่มีใช้จะมีสำรองอยู่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณศรีสุวรรณก็มองว่าเจ้าแผน PDP ปี 2018 เนี่ย มันเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลที่เปิดโอกาสให้เอกชนสามารถผลิตไฟฟ้าขายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเกินความจำเป็นของการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศค่ะ ถ้าจะว่าไปนะคะ มาตรฐานไฟฟ้าสำรองที่ประเทศใดประเทศหนึ่งควรจะมีเนี่ยอยู่ที่ 15-20% แต่คุณศรีสุวรรณบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีไฟฟ้าสำรองเกือบ 50% หรือเกือบ 20,000 เมกะวัตต์ค่ะ ซึ่ง ก็อย่างที่ว่าไปนะคะว่ามันเกินระบบสากลที่กำหนดให้ไฟฟ้าสำรองเนี่ยควรที่จะมี 15% ก็พอแล้ว แต่คุณศรีสุวรรณก็มองว่าตัวกฟผ.เนี่ยกลับปล่อยให้มีการผลิตไฟฟ้าเกินความจำเป็นอย่างมากมายมหาศาลทำให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้เอกชนตามสัญญา เรียกกันว่าเป็นค่าพร้อมจ่ายนะคะ ที่ไม่ว่าภาคเอกชนผลิตมาแล้วประเทศเนี่ยจำเป็นต้องดึงไปใช้หรือเปล่า อันนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เอกชนผลิตไฟฟ้าค่ะ เป็นเรื่องของตอนที่มันออกมาเนี่ยเขาบอกว่าออกมาเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะทำให้รายย่อยทำให้ไฟฟ้าพลังงานทางเลือกเนี่ยมีการันตีว่าจะมีคนทำแน่ๆ สัญญาที่มันออกมานะคะ ก็เลยเป็นสัญญาที่เรียกว่าสัญญาที่มีค่าพร้อมจ่าย หรือว่าเป็นสัญญาที่การันตีรายได้ การันตีกำไรให้ภาคเอกชนที่ผลิตไฟฟ้าส่งภาครัฐเนี่ยแหละค่ะ คุณศรีสุวรรณบอกว่ากฟผ.เนี่ยปล่อยให้มีสัญญาเหล่านี้มากมายมหาศาลนะคะทำให้บริษัทไฟฟ้าเอกชนต่างๆร่ำรวยอู้ฟู่ แต่ภาระทั้งหมดถูกผลักมาที่ผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนร่วมกันรับผิดชอบอย่างไม่เป็นธรรม นอกจากนั้นประเทศไทยยังมีการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าถ่านหินที่บริษัทไทยไปสร้างและร่วมเป็นเจ้าของ รวมถึงมีการซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนจากประเทศลาวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ทั้งๆที่ประเทศไทยยังมีไฟฟ้าล้นประเทศและเหลือใช้มากมาย แต่ยังจะซื้อเพิ่มมาอีก2เขื่อนด้วยราคาที่แพงกว่าราคาที่กฟผ.ซื้อโดยทั่วไป ซึ่งเป็นภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็ผลักมาเป็นภาระค่า FT ให้ประชาชนช่วยจ่ายอีกทีค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้